สวัสดีค่ะ วันนี้แม่อุ๊พามาดูสวนผสมขนาด 2 ไร่ค่ะตำบลสาริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ เป็นทำเลที่อยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็ติดถนนแบบนี้เลยค่ะ แปลงนี้จะติดกับถนนซอยราชสีห์กว้าง 200 เมตรนะคะ ด้านหลังมีลำรางนะคะ แล้วก็มีต้นไผ่เลี้ยง เดี๋ยวอุพาเข้าไปดู แล้วก็เป็นเทือกเขาใหญ่แบบกว้างๆเลยนะคะ ความพิเศษอีกกว่านั้นก็คือเราติดกับแปลงใหญ่ที่เป็นขนาด 82 ไร่นะคะ ซึ่งเขาก็มีหน้ากว้างทางเข้า 200 เมตรเหมือนกัน แล้วก็เขาก็จะเราอาจจะเป็นแปลงหน้าเขานะคะ ถ้าลูกค้าถือแปลงนี้ไว้นะคะทำกำไรได้แน่นอนนะคะ แปลงนี้ทำอะไรได้บ้างนะคะ เดี๋ยวอุพาเข้าไปดูข้างในค่ะ นี่ก็คือหน้าแปลงที่ดินนะคะ ก็จะ ติดกับแปลงขนาดใหญ่ที่เป็นแปลงติดภูเขาแปลงนี้ค่ะ ที่ดินจะติดกับแปลงขนาด 82 ไร่นะคะ ซึ่งเราจะอยู่ข้างหน้าแปลง 82 ไร่เนี่ยเขาจะมีหน้ากว้างประมาณ 200 เมตร ส่วนแปลงผลไม้ของเราก็คือ 200 เมตร ถ้าเราอยากต่อ บริเวณที่ดินนะ ก็เก็บแปลงนี้ไปเลยค่ะ ความโดดเด่นของแปลงนี้นะคะ ก็คือจะมีผลไม้แบบผสมเลยนะคะ แล้วก็อยู่ติดกับถนนลาดยางซอยราชสีห์ตรงนี้หน้ากว้าง 200 เมตรค่ะ แล้วถัดไปก็เป็นรีสอร์ทนะคะ ค่ะพาไปดูหลักเขตนะ ค่ะนี่คือแนวเขตก็จะเป็นตามแนวหญ้าตรงนี้นะคะ แล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็นเสาไฟฟ้าแบบ3เฟสอยู่ข้างหน้าตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็จะยาวไปคู่กับซอยราชสีห์นะคะ หน้ากว้าง 200 เมตรเลยนะคะ นี่ ถนนเส้นนี้ก็คือเป็นถนนเส้นใหญ่เลยนะคะ เป็นรถสวนได้เลย แล้วก็มีภูเขาอยู่ข้างหน้านะคะ ซึ่งตอนนี้เป็นหน้าฝนอุมาเดือนสิงหาคมนะคะ ฝนที่ตกลงมาสะสมก็จะไหลลงมานะคะ ผ่านรีสอร์ทข้างหน้าเรานะคะ แล้วก็จะ ผ่านมาทางลำรางท้ายแปลง เดี๋ยวอุพาเข้าไปดูค่ะ ค่ะ ตรงนี้ก็คือถนนจะยกสูงกว่าที่สวนของเรานะคะ แล้วก็สวนก็จะมีเป็นมะม่วง มะยงชิดค่ะ มะปราง ขนุน กระท้อน มังคุด แล้วก็ชมพู่แบบผลไม้รวมนะคะ แล้วก็มีส้มโอด้วยค่ะ ตรงนี้ก็เป็นบ้านของเพื่อนบ้านนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ เห็นไหมไผ่เลี้ยงเนี่ยค่ะ ที่เขาปลูกไว้เนี่ย ตัดต้นขายเนี่ยค่ะ อยู่ท้ายแปลงที่ดินของเราด้านหลังเต็มเลยนะ เราสามารถมีรายได้จากไผ่ได้ด้วยค่ะ ตรงนี้ก็เป็น หลักเขตของแนวที่ดินนะคะ เนี่ยจากเมื่อกี้ที่อู้ยืนอยู่ท้ายรถนั่นนะคะ หน้ากว้างประมาณ 200 เมตรนะคะ ต้นที่อยู่ติดถนนนี้ก็คือจะมีเป็นกระท้อนค่ะ มะยงชิดมะปรางนะคะ เดี๋ยวพาลงไปดูข้างในกันค่ะ ตอนนี้อู้มาตอนเที่ยงวันนะคะ เนื่องจากเป็นหน้าฝนก็จะมีความครึ้มนิดนึงค่ะ นี่ อันนี้กระท้อนต้นใหญ่นะคะ แล้วก็จะมีมะยงชิดค่ะ เหมาะสำหรับท่านที่อยากหา พื้นที่สวนแล้วก็ปลูกบ้านวัยเกษียณหรือทำร้านอาหารนะคะ ตรงนี้เราสามารถที่จะแบ่งโซนในการปลูกบ้านหรือสร้างร้านอาหารสร้างรีสอร์ทเพิ่มได้นะคะ แปลงนี้ก็จะติดกับรีสอร์ทเหมือนกัน มีรีสอร์ทของเพื่อนบ้านนะคะ มาค่ะ อุไปดูพาไปดูน้ำนะ อันนี้คือหลักเขตนะคะ นี่ก็จะมีต้นส้มโอค่ะ แล้วก็ต้นมะม่วงนะ ค่ะ ตรงนี้ก็เป็น น้ำนะคะ ที่ไหลลงมาจากภูเขานะคะ ก็จะทำลำรางให้ผ่านแปลงที่ดินเราแบบนี้นะ เนี่ยค่ะ ซึ่งเดิมนะคะ น้ำมันจะอยู่เส้นนี้ เนี่ยค่ะ แต่เขาเปลี่ยนเส้นทางนะคะ ก็เลย ไหลออกไปเส้นนู้น เนี่ยค่ะ ก็คือจะเป็นท้ายแปลงนะคะ ก็จะมีไผ่เลี้ยงที่อู้บอกเมื่อกี้ค่ะ แนวไปสุดทาง 200 เมตรเลยนะคะ แล้วก็ลำรางเนี้ยค่ะ ก็จะ ยาวคู่ขนานไปเลย ค่ะ ตอนนี้อู้อยู่ด้านข้างของแปลงที่ดินนะคะ ที่ดินนะคะจะหันหน้าทางทิศเหนือ หันหน้าคู่กับถนนซอยราชสีห์กว้าง 200 เมตรเลยนะคะ เป็นถนนลาดยางแล้วก็จากจุดนี้ไปถึงถนนสาริกานางรองเพียง 200 เมตรนะคะ เลี้ยวซ้ายไปเขื่อนขุนด่าน 5 กิโลเมตร เลี้ยวขวาไปน้ำตกสาริกา 5 กิโลเมตรเลยนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ตรงของ หลักเขตนะคะ ตรงกอไผ่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็ติดกับรีสอร์ทนะคะ นี่ แล้วตรงนี้ของเราก็จะทำแนวเขตเป็นไผ่เลี้ยงไป ตลอดแนวเขตเลยนะ ตรงที่อู้ยืนก็เป็นที่แปลงหนึ่งที่อู้รีวิวไปนะคะ ขนาด 82 ไร่แปลงนี้ค่ะ เหมายกแปลงเพียงไร่ละ 2 ล้านค่ะ ก็ถ้าท่านสนใจนะคะ มานะแม่อู้มาดูแปลงนี้ก็จะได้ดูทั้งแปลงเล็กแปลงใหญ่เลยนะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในสวนค่ะ ก็จะเป็นต้นมังคุดนะคะ แล้วก็น้ำเนี่ยค่ะที่ไหล มาจากฝั่งนี้ ถ้าเราอยากเก็บน้ำไว้ในแปลงที่ดินนะคะ สามารถมาขุดตรงลำรางนี้ให้ลึกขึ้นนะคะ แล้วก็ทำเขื่อนกั้นไว้ ก็จะมีน้ำอยู่ตรงนี้นะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็จะมีเป็นโซนว่างนะคะ เนี่ยเราสามารถมาทำร้านหรือว่ายกอาคารตรงนี้ได้เลยนะคะมะยงชิดก็จะอยู่ท้ายของลำรางเป็นแถวนี้เห็นไหมมีกระรอกด้วย ค่ะ แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นส่วนของส้มโอค่ะ เป็นแปลงผลไม้รวมนะคะ เราไม่ต้องมา ลงต้นเองนะคะ เราสามารถที่เป็นเจ้าของสวนได้เลยนะ ราคานะคะ ยกแปลงเพียงไร่ละ3.5 ล้านนะคะ พื้นที่คือ2ไร่55 ตารางวานะคะ นัดดูที่ดินแปลงนี้แจ้งแม่อูได้เลยค่ะ 0826162428 นะคะ อยากเจอแม่อูแจ้งล่วงหน้านะคะ แต่ถ้าไม่ไหวจริงๆ ไม่ทันจริง ๆ ก็ เดี๋ยวให้ทีมงานช่วยดูแลนะคะ โทรนัดหมายกับแม่อูได้เลยค่ะ แม่อูไม่ได้อยู่นครนายกนะคะ ถ้าอยากเจอกันก็ นัดล่วงหน้าค่ะ ไม่ซื้อไม่หาไม่เป็นไรค่ะ มาดูที่ดินแม่อุมีที่ดินในมือสวยๆเยอะเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทุเรียนนะคะ ต้นโตเลย เนี่ยค่ะก็คือส่วนของ สวนด้านหน้านะคะ เป็นทำเลที่สวยนะ ติดถนนติดเขาติดไฟ แล้วก็ติดที่ดินแปลงใหญ่นะคะ เป็นแปลงหน้าเลย ค่ะนี่ก็คืออยู่ตรง ซอยราชสีห์นะคะ ผ่านสวนอินทผลัมเคียงหมอนมาแค่ 200 เมตรเนี่ยค่ะสวนอินทผลัมนะคะ ตรงนี้เขาเรียกซอยราชสีห์ค่ะ จะเป็นถนน ลาดยางแบบนี้เลยนะคะ ที่ดินอยู่ตรงนี้นะคะ ขนาด 2 ไร่เป็นสวน ผลไม้ผสมค่ะ หน้ากว้างติดถนนเนี่ยนะคะ ก็คือ 200 เมตรค่ะ เป็นยังไงบ้างคะแปลงนี้นะคะ ขนาดก็เล็กกำลังพอดีนะคะ มีลำรางท้ายแปลงมีต้นไม้ให้เรียบร้อย ข้างหน้าติดถนนเหมาะสำหรับทะเลค้าขายนะคะ แล้วติดกับรีสอร์ทของเพื่อนบ้านนะคะ แล้วก็สวนขายพันไม้อินทผลัมนะคะ อยู่ติดกับเราเลย แล้วก็เป็นภูเขาเทือกเขาใหญ่มากๆเลยนะคะ ท่านที่อยากหาที่ดินแปลงเล็กค่ะ สร้างบ้านวัยเกษียณหรือถือเก็บทำกำไร แปลงนี้แนะนำมากๆนะคะ เจ้าของฝากขายขนาด2ไร่55 ตารางวายกแปลงเพียงไร่ละ3ล้าน5นะคะ ถ้ายังไงนัดดูที่ดินแปลงนี้แจ้งแม่อูล่วงหน้านะคะ จะได้เจอแม่อูค่ะ แต่ถ้าด่วนจริงๆนะคะ แจ้งล่วงหน้าอูจะมีทีมงานในการพาชมที่ดินแปลงนี้ได้เลย เจอกันที่แปลงที่ดินค่ะ